สวัสดีครับบ่าวภูไทครับ มื้อนี้ลงมาหว่านข้าวทุ่งนาครับ มาแต่ก่อนน่ะไถตาแดดไปแล้วครับนี่เลยมื้อนี้ มาหว่านข้าวแล้วก็ละปั้นครับ ตอนนี้ก็ กำลังหว่านข้าวอยู่ครับ ฮอดฤดูทำนาแล้วครับมื้อนี้ก็
โอ้ก็ลงมาบ่
หว่านแล้วก็ปั้นกบครับบัดนี้น้องเอ้ย นี่แหละครับชีวิตชาวนา เฮาหว่านเข้าแล้วเฮาก็ปั้นกบครับบัดนี้ แดดก็ฮ้อนฮ้อนครับมื้อนี้โอ้พิลึกขนาดขนาดลงมาแต่เช้าแล้วครับนี่ ปั้นแห้งครับวันนี้ไม่ได้ปั้นตมครับ ไถไว้มือได้สองมือตาแดดไว้แล้วครับวันนี้ ว่านข้าวแล้วแล้วก็ปั้นกบเลยครับ ปั้นแบบห้ายาไปในตู้พร้อมครับปั้นแห้งแบบนี้นะ แดดฮ้อนขนาดครับมื้อนี้โอ้ขนาดลงมาแต่เช้าแล้วนี่ ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับนกเองก็ยังหากินนั่นมดกินแมงนะให้หน้าอยู่ครับนี่ จ้ามันกินมดกินแมงแล้วมันกินข้าวพร้อมครับตอนนี้ เป้าลายเพิงนกเองก็ดี ขอขอบคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับเด้อที่ติดตาม บ่าวภูไทครับ ครับมาครับไอ้น้องอันนี้ขึ้นมาแตหน้าแล้วครับวันนี้ ได้เนื้องูมาครับเล็ดลาบเล็ดลาบงูสุกกินครับวันนี้ก้อยสุกกินเด้อมาเด้อ
เนี่ย
ที่เห็นว่าเขาตัดไหมผัดคือเห็นนั่นรถ แก้งูพร้อมสุดแล้ว
อืม
มาแต่หน้าไอ้ตัวแรกนะ
บ่ เฮ้ยผักกับเอาเลย โอ้หายคนทวน
แดดก็ฮ้อนกระโด สุนัว
ตัวผักกระดำมันเก๋เนาะ
ซื้อน้ำปลาจักหน้อยครับ ได้กินซุปครับมื้อนี้เราไปโค้ครับวันนี้ มีกินดิบครับ
สายโทรศัพท์สองสาย
เฮ็ดกินซุปครับมื้อนี้กำลังโค้ครับ เฮ็ดก้อยซุปครับมื้อนี้ มามาครับไอ้น้องเพื่อละซุปละ มาครับไอ้น้องสุกแล้วกินข้าวเที่ยงเดียวครับมามาครับเฮ็ดเว่มื้อก็ลิ้นกินลาบเนื้อนี่ก็แซ่บแห้งแล้ว ขอบคุณหลายๆที่ทุกท่านติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ